มันจะเข้าช่วงคริสต์มาสแล้วเพื่อนๆค่ะมาดูป้าไก่ก็พามาเดินชมในห้างนะวันนี้ มาซื้อไข่ไก่ค่ะ งามดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ สวยสวยอยู่นะ ก็จะมีขนมนะคะ ขนม แล้วก็ เสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ <laughs> ดูชุดสินี่ ใครอยากไปขอลูกอมดูสินะโอ้โห ชุดเหมือนอะไรเนี่ยจระเข้หรือเปล่า ใช่ไหม
แล้วจะมีทหารด้วย
อืม กางเกงยีน สวยๆนะคะเพื่อนๆว้าว อลังการงานสร้าง สวยๆทั้งนั้นเลย ดูรองเท้า
นุ่มถึงข้างในเลย มีสีน้ำตาลด้วย
ใส่แก่หนาวเพราะว่าเนาะพี่น้อง4,000
งูก็ฉับ
คิดซะว่า4,000พี่น้อง ของสวยๆงามๆก็จะเริ่มมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเข้าคริสต์มาสแล้วไง ไปถึกหนาเขาซะเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อป้าไก่ก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขนมพี่น้องโอ้ยของมัก <laughs> ของมักเลยนะเนี่ย
น้ำตาล
ลูกสาวข่อย คือแม่เลย มักกินขนม <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ